เช็คด่วนนะครับ ก่อนไม่มีรายได้ YouTube เพราะว่ามันหมดอายุหรือเปล่า ทุกๆ สิ้นปีนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยใน Google AdSense เนี่ยเขาจะมีข้อความแจ้งบอกนะครับ ท่านไหนที่ผ่านกฎแล้วเนี่ยว่าให้เราดูภาษีดีๆ เพราะว่าที่เรากรอกลงไปแล้วเนี่ยมันจะหมดอายุภายใน สาม ปี ก็คือ สาม ปีแล้วเราก็แค่กรอกใหม่เท่านั้นเองนะผมเห็นหลายคนในกลุ่มเลยนะครับ ส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยมันขึ้นข้อความว่าหมดอายุแล้ว รีบจัดเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเดือนต่อไปอาจจะมีโอกาสไม่ได้รายได้จาก YouTube ได้นะ แล้วก็แนะนำว่าให้เราจัดการแต่ภาษีอเมริกาก็พอนะ ส่วนของตัวอื่นอันนี้ไม่ได้จำเป็นแต่อย่างไรนะครับผมนะท่านไหนยังไม่ได้ทำอย่างไรรีบไปทำเลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนยังเริ่มต้นไม่ถูกนะ แล้วก็อยากจะลุยหารายได้จาก YouTube อย่างจริงจังในปีนี้ ก็คลิกด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยครับ